สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ เจอร์เก้นคล็อปป์เปิดเผยความลับนะครับเคยเชิญเชลินสกี้ขึ้นเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวไปที่บ้านพักของเขาหวังดึงร่วมทัพหงแดงเมื่อปี 2016 นะฮะ เยอร์เก้นคล็อปป์นะครับซึ่งอำลาลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาทิ้งไว้เบื้องหลังตำนานแห่งความสำเร็จในถิ่นแอนฟิลด์ กุนซือชาวเยอรมันผู้นี้พาทีมคว้าแชมป์มาครอบครองแทบทุกรายการตลอด 9 ปีที่กุมเมืองเหงียน สร้างทีมที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นเร้าใจนำทัพมาโดยโมเมดซาลาห์ ซาดิโอมาเน่และโรเบโต เฟอร์มิโน สำทับด้วยแนวรับสุดแกร่งอย่างเวอร์จิล ฟานไดค์ เทนต์ อเล็กซานเดอร์โนและอาลิซงเบเกอร์ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นกำลังสำคัญในช่วงเวลาสุดท้ายของคล็อปป์กับลิเวอร์พูลซึ่งสร้างความทรงจำอันน่าประทับใจให้กับแฟนบอลด้วยการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ล่าสุดนะครับปิโอเตอร์ จิลินสกี้มิดฟิลด์ชื่อดังจากกัลโชเซเรียอิตาลีได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวสุด exclusive ว่าเจอร์เก้นคล็อปป์เคยเชิญเขาไปที่บ้านพักส่วนตัวเมื่อปี 2016 เพื่อโน้มน้าวให้เขาย้ายมาร่วมทัพลิเวอร์พูล เชลินสกี้นะครับได้เล่าถึงประสบการณ์สุดพิเศษกับเจอร์เก้นคล็อปป์ในการให้สัมภาษณ์กับฟุตทรัค เชลินสกี้กองกลางจากอินเตอร์มิลานเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลได้ส่งเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวมารับผมถึงอูดิเนเช่ ซึ่งจะรับผมไปเพื่อพูดคุยกับเจอร์เก้นคล็อปป์ถึงบ้านพักส่วนตัวโดยหวังที่จะเซ็นสัญญากับดาวเตะทีมชาติโปแลนด์รายนี้แต่สายดีลดังกล่าวไม่ประสบความสำเร็จ เจลินสกี้เล่าถึงความประทับใจครั้งนั้นไว้ว่าเยอร์เก้นคล็อปป์เชิญผมไปที่บ้านของเขา ลิเวอร์พูลส่งเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวมารับผมผมตกใจมากเพราะนี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้เดินทางแบบนี้ เมื่อเราลงจอดเราก็นั่งรถบัสไปที่บ้านของเยอร์เก้นคล็อปป์มันเป็นบ้านที่เพียบพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน การพูดคุยเป็นไปได้อย่างราบรื่นเยอร์เก้นบอกกับผมว่าเขามองเห็นเชสฟาเบกัสและอินคายกุนกันในตัวของผม ตอนนั้นผมไม่เข้าใจสิ่งที่เขาพูดแต่เอเย่นของผมพูดภาษาเยอรมันได้ก็อธิบายให้ผมฟังก่อนกลับผมก็ได้ถ่ายรูปกับเจอร์เก้นคล็อปป์ที่หน้าประตูบ้านเขาโบกมือลาเรา เขาเสนอเงินจำนวน 18.5 ล้านยูโรหรือราว 15.50 ล้านปอนด์แต่อูเนเซ่ต้องการมากกว่านั้นลิเวอร์พูลไม่สามารถจ่ายเงินเกินงบประมาณที่ตั้งเอาไว้ได้ เพราะตอนนั้นผมยังไม่ใช่นักเตะระดับท็อป ผมเองก็ไม่รู้สึกอยากย้ายทีมณตอนด้วยผมยังเด็กคิดอะไรไม่มากและนั่นคือจุดจบของเรื่องนี้แต่มันก็ไม่ส่งผลอะไรกับผมเลย เจเลนสกี้จิ๊กซอว์ที่ขาดหายไปของลิเวอร์พูลหรือไม่ ซีลินสกี้นะตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลมาอย่างยาวนานแต่สุดท้ายเจ้าตัวก็เลือกย้ายไปร่วมทีมอินเตอร์มิลานแบบไร้ค่าตัวหลังหมดสัญญากับนาโปลีในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาปิดฉากโอกาสการย้ายไปค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ อย่างไรก็ตามปฏิเสธไม่ได้เลยว่าหากลิเวอร์พูลสามารถคว้าตัวชิลินสกี้มาร่วมทีมได้สำเร็จเมื่อปี 2016 มิดฟิลด์ชาวโปแลนด์รายนี้จะกลายเป็นหนึ่งในนักเตะคนสำคัญในยุคของเยอร์เก้นคล็อปป์ด้วยฝีเท้าที่โดดเด่นชิลินสกี้พิสูจน์ตัวเองว่าเป็นหนึ่งในกองกลางที่ดีที่สุดในศึกกัลโชเซเรียอิตาลีและแม้ว่าเวลาจะผ่านไปแต่ด้วยวัย 30 ปีเขายังคงเป็นกำลังสำคัญให้กับอินเตอร์มิลานและอาจเป็นจิ๊กซอว์ที่ลงตัวในแผงกองกลางของลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของเยอร์เก้นคล็อปป์หากดีลในปี 2016 เกิดขึ้นจริงนะฮะ เอสเตวาล วิลเลียนดาวรุ่งพุ่งแรงแห่งเชลซีเผยเรื่องราวได้ปะทะกับอาริซงเบเกอร์ผู้รักษาประตูลิเวอร์พูลจนของขึ้นระหว่างการซ้อมทีมชาติบราซิล เชลซีนะครับภายใต้เจ้าของทีมคนปัจจุบันได้กลายเป็นเสมือนนักสะสมดาวรุ่งแห่งวงการฟุตบอลไปแล้วโดยล่าสุดเอสเตวาล วิลเลียนปีกดาวรุ่งชาวบราซิลในวัย 17 ปีคือเพชรเม็ดงามล่าสุดที่สิงห์บลูทุ่มเงินกว่า 51 ล้านปอนด์คว้าตัวมาร่วมทัพเมื่อต้นปีที่ผ่านมา แม้ว่าเอสวาจะยังไม่สามารถลงเล่นกับเชลซีได้จนกว่าจะถึงปี 2025 เนื่องจากติดเงื่อนไขเรื่องอายุแต่ด้วยพรสวรรค์อันล้นเหลือ ทำให้เจ้าหนูรายนี้ถูกเรียกตัวติดทีมชาติบราซิลชุดใหญ่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในช่วงพักเบรกทีมชาติที่ผ่านมาโดยได้โอกาสลงฝึกซ้อมกับเหล่าซูเปอร์สตาร์ซัมบ้าบราซิลชุดใหญ่ท่ามกลางความคาดหวังที่สูงลิบจากแฟนบอลชาวบราซิลที่ต้องการเห็นนิวเอนริกสานต่อความสำเร็จรุ่นพี่ในทีมเรอัลมาดริด อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าความมั่นใจเกินร้อยของเอสเตวาจะทำให้เกิดเรื่องราวเล็กๆน้อยๆกับอลิซงเบเกอร์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งทีมชาติบราซิลและสโมสรลิเวอร์พูลโดยเอสเตวาลได้ให้สัมภาษณ์กับเดอะการ์เดียนถึงเหตุการณ์ที่เขาทำให้อลิซงหัวร้อนระหว่างการฝึกซ้อมยิงประตู ตอนซ้อมยิงประตูผมเริ่มยิงเข้ากรอบหมดทุกครั้งอลิซงเริ่มหงุดหงิดขึ้นมาหน่อยๆเขาบอกกับผมว่าเขายังวอร์มไม่เสร็จให้ผมรอหน่อยเอสเตวาลเล่าถึงเหตุการณ์ในวันนั้นแต่ผมก็จริงจังกับมันมากไปหน่อยแล้วก็ยิงผ่านเขาไปได้หลายลูกเขาก็ขำๆนะแต่ผมหวังว่าปีหน้าผมจะยิงเขาแบบนี้ได้อีกในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกเราคงได้เจอกันบ่อยๆที่อังกฤษ เอสเตวาลยังกล่าวเสริมด้วยว่าอลิซงอยากเอาคืนผมแน่ๆ พร้อมกับยอมรับว่าการแข่งขันในพรีเมียร์ลีกนั้นโหดหินกว่าที่เขาเคยเจอและเขายังต้องพัฒนาฝีเท้าอีกมากเพื่อก้าวขึ้นไปเป็นปีกระดับท็อปของโลกให้ได้ แม้ว่าแฟนบอลในศึกพรีเมียร์ลีกจะต้องรอกันอีกสักพักกว่าจะได้เห็นลีลาของเอสเตวาลในสีเสื้อเชลซีแต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นเชื่อว่าการเจอกันระหว่างเชลซีกับลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าคงเต็มไปด้วยสีสันและความเข้มข้นอย่างแน่นอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งการดวลกันระหว่างเอสเตวาลกับอาริซงคงจะดุเดือดเป็นพิเศษ เคลเลเฮอร์พลาดท่าช่วงทดเจ็บไอร์แลนด์พ่ายกรีซแต่เขาคว้า Man of the Match แม้จะโชว์ฟอร์มเหนียวหนึบช่วยเซฟทีมไว้ตั้งหลายครั้งแต่สุดท้ายเควินเคลเลเฮอร์ผู้รักษาประตูทีมชาติไอร์แลนด์ก็ดันมาพลาดท่าเสียประตูสำคัญในช่วงทดเวลาบาดเจ็บจนทำให้ทีมบุกไปพ่ายกรีซ 2-1 ในศึกยูโร 2024 รอบคัดเลือกกลุ่ม B เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะฮะ เกมนี้กรีซเป็นฝ่ายครองเกมบุกเข้าใส่ไอร์แลนด์อย่างหนักหน่วงพวกเขาได้โอกาสยิงถึง 21 ครั้งตรงกรอบ 7 ครั้งซึ่งเคลเลเฮอร์ก็โชว์ฟอร์มเซฟได้อย่างยอดเยี่ยมช่วยเซฟทีมเอาไว้หลายต่อหลายครั้งอย่างไรก็ตามนะฮะกรีซก็มาได้ประตูขึ้นนำ 1-0 และรักษาสกอร์นี้ไว้จนกระทั่งเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บ จังหวะที่ไอร์แลนด์ตั้งเกมบุกเคลเลเฮอร์พยายามจ่ายบอลเร็วให้กับเพื่อนร่วมทีมทางฝั่งขวาแต่บอลกลับถูกเปรอสมันตาโรสกองกลางของกรีซฉกบอลตัดได้ก่อนจะลากบอล แล้วยิงผ่านมือเคลเลเฮอร์เข้าประตูอย่างง่ายๆเป็นประตูที่ 2 ให้กับกรีซ แม้จะผิดพลาดจนทำให้ทีมเสียประตูแต่ด้วยฟอร์มการเซฟของเคลเลเฮอร์ตลอดทั้งเกมที่ช่วยให้ไอร์แลนด์ยังอยู่ในเกมได้เคลเลเฮอร์ได้รับเลือกให้เป็น Man of the Match ซึ่งการประกาศอย่างเป็นทางการผ่านทาง Account X Twitter ของทีมชาติไอร์แลนด์ ความพ่ายแพ้ในเกมนี้ทำให้ไอร์แลนด์รั้งอันดับที่ 3 ของกลุ่ม B มีเพียงแค่ 3 คะแนนจาก 4 เกมตามหลังอังกฤษอันดับที่ 2 ที่มี 9 คะแนนส่วนกรีซนำเป็นจ่าฝูงมี 12 แต้ม สำหรับเคลเลเฮอร์คาดว่าจะได้ลงเฝ้าซ้อมกับลิเวอร์พูลต้นสกัดในเกมพรีเมียร์ลีกที่จะเปิดบ้านพบกับเชลซีในวันอาทิตย์นี้โดยในการนี้เคลเลเฮอร์ได้ลงเล่นกับลิเวอร์พูลไปแล้ว 2 เกมคือเกมพรีเมียร์ลีกพบกับบอร์นมัธและเกม EFL Cup ที่พบกับเวสต์แฮม โอกาสลงสนามเคลเลเฮอร์จะเปิดกว้างมากขึ้นหลังจากที่อลิสซงเบเกอร์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมได้รับบาดเจ็บเอ็นหลังหัวเข่าในเกมที่ลิเวอร์พูลบุกไปชนะคริสตัลพาเลซคาดว่าอลิสซงเบเกอร์จะต้องพักยาวจนถึงช่วงพักเบรกทีมชาติเดือนพฤศจิกายนซึ่งจะทำให้เขาพลาดการลงสนามถึง 7 เกมสำคัญได้แก่เกมกับเชลซีอาบาเลซิกอาร์เซนอลไบรตัน 2 นัดไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นและแอสตันวิลล่า ในเกมที่พบกับพาเลซนะครับวิเตสลามยารอสได้ลงมาแทนอลิสซงเบเกอร์เนื่องจากเคลเลเฮอร์ไม่ได้อยู่ในทีมเพราะเขาป่วยแต่คาดกันว่าอาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลจะเลือกใช้งานเคลเลเฮอร์เป็นตัวจริงในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านอกจากนี้ลิเวอร์พูลยังได้รับข่าวดีเมื่อเวอร์จิล ฟานไดค์กับโมซาลาห์สองดาวเตะคนสำคัญได้รับการปล่อยตัวจากภารกิจทีมชาติเร็วกว่าที่คาดทำให้พวกเขามีเวลาพักผ่อนมากขึ้นก่อนเกมสำคัญที่จะมาถึงนี้นะฮะ เราปิดท้ายกันที่เทนต์อเล็กซานเดอร์โนโชว์ฟอร์มเทพซัดฟรีคิกพาอังกฤษบุกชนะฟินแลนด์สื่อยกย่องแม้เล่นแบ็กซ้ายนะฮะ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนฮะแบ็คขวาจอมบุกของลิเวอร์พูลกลายเป็นที่ถูกพูดถึงกันอย่างกว้างขวางในอังกฤษหลังโชว์ฟอร์มสุดยอดในเกมที่สิงโตคำรามบุกไปเอาชนะฟินแลนด์ 3-1 ในศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปรอบคัดเลือกเมื่อค่ำคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาสิ่งที่ทำให้หลายฝ่ายประหลาดใจก็คือลีคาสรีผู้จัดการทีมชาติอังกฤษชั่วคราวตัดสินใจส่งอาโนลงเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายแทนที่จะเป็นตำแหน่งแบ็กขวาที่เขาคุ้นเคย แต่ดาวเตะในวัย 25 ปีก็ไม่ทำให้ผิดหวังโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นทั้งรุกและรับและยังจัดการซัดฟรีคิกสุดสวยในนาทีที่ 74 ช่วยอังกฤษเก็บ 3 แต้มคะแนนสำคัญ ซึ่งอังกฤษต่างพากันชื่นชมฟอร์มการเล่นของอาโนโดยเอ็กเพรสและสแตนดาร์ดได้คะแนนความสามารถเทรนส์ถึง 8 คะแนนจากคะแนนเต็ม 10 พร้อมยกย่องในการปรับตัวและเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมแม้ต้องเล่นในตำแหน่งที่ไม่ถนัดขณะที่ Independence ให้คะแนน 7 คะแนนจากคะแนนเต็ม 10 โดยชี้ว่าเขาควบคุมเกมทางฝั่งซ้ายได้อยู่หมัดและประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมอย่างจูดเบลลิงแฮมแจ็คกิลิตและแองเจิลโกเมสได้อย่างลงตัวสร้างสรรค์โอกาสอันตรายให้กับทีมได้หลายครั้งด้วยฟอร์มโดดเด่นนี้เองนะฮะทำให้อาโนได้รับรางวัล Man of the Match ไปครอบครองอย่างสมศักดิ์ศรีอย่างไรก็ตามฟอร์มอันเยี่ยมของอาโนกลับสร้างความกังวลใจให้กับแฟนบอลลิเวอร์พูลเนื่องจากสัญญาของเขากับหงส์แดงกำลังจะหมดลงในฤดูกาลหน้าทำให้หลายคนออกมาเรียกร้องให้สโมสรต่อสัญญาฉบับใหม่กับนักเตะคนสำคัญรายนี้โดยเร็วที่สุดเพราะหากเสียเข้าไปแบบฟรีๆคงเป็นเรื่องที่น่าเสียดายอย่างมากการที่อาโนโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายยิ่งตอกย้ำถึงความสามารถอันหลากหลายของเขาและเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเขาคือนักเตะระดับโลกแท้จริงซึ่งไม่ว่าจะเล่นในตำแหน่งใดเขาก็พร้อมที่จะสร้างประโยชน์สูงสุดให้กับทีมเสมอนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของที่ 14 ตุลาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ